กระทรวงแรงงานจัดงาน Job Expo Thailand 2020 มหกรรมการจัดหางานครั้งยิ่งใหญ่ระดับประเทศ วัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาการว่างงานตกงาน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 และสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา โดยมีนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี ภายในงาน Job Expo Thailand 2020 ประกอบไปด้วยโซนไทยไม่ทิ้งกัน ล้านงานเพื่อล้านคน โซนร่วมใจสร้างงานพัฒนาอาชีพ และงานสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการ มารวมตัวกันเพื่อจับคู่งานกับคน โดยผู้สนใจลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำ .com
นโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยการนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งท่านได้ตระหนักถึงพิษเศรษฐกิจหลังจากโควิด ที่เรารักษาแก้ปัญหาโควิดจบ เราต้องมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจฟื้นฟูประเทศนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านนายกได้กำชับ ทางกระทรวงแรงงานโดยผมเองนั้น มารับตำแหน่งประมาณหนึ่งวันแรก ๆ เลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่โจทย์หนักอยู่2ข้อคือ การจัดงาน จ็อบต่างๆของแต่ละจังหวัด ซึ่งจัดโดยกรมจัดหางานนั้น ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ ซึ่งคนตกงาน มากขึ้นกว่าเดิม จากเคยตกงาน 2-3 แสนคน ตกงานเป็น 7-8 แสนคนเท่าตัว สิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ปัญหาคือต้องหางานมารองรับให้ได้1 ล้านตำแหน่ง นี่คือโจทย์ที่ต้องทำพอได้รับโจทย์แรกจากท่านนายกรัฐมนตรีว่าการจัดงาน Job Expo Thailand นั้นจะต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่กระทรวงแรงงานไม่เคยทำถ้าเราจัดงาน 5-6 แสนตำแหน่งมันก็ไม่ยิ่งใหญ่ถูกไหมฮะเราไม่ใช่เป็นการรวมบูรณาการของทุกภาคส่วน เราถึงต้องมีการจัดงานในนามของ รวมไทยสร้างชาติ ก็คือบูรณาการทุกภาคส่วน รัฐบาล รัฐวิสาหกิจ เอกชน ค้าปลีกรายใหญ่ๆนะครับ มาช่วยกัน สิ่งหนึ่งที่เราได้1 ล้านตำแหน่งมาได้ก็เกิดจากงานภาครัฐประมาณ 3-4 แสนอัตรานะครับ ส่วนของกรมจัดหางาน ซึ่งแต่ละจังหวัดจะมีจัดหางานจังหวัดนะครับ จัดหางานจังหวัดนั้น จะมีตัวเลขจัดหางานของกรมมาอีก 400,000 กว่าอัตรา เสร็จปุ๊บผมก็เชิญ ผู้ประกอบการส่งแรงงานไปต่างประเทศมาพบแล้วมาคุยกันกับทางนายกสมาคมทั้งหมด มีอีก 100,000 กว่าอัตราก็รวมแล้วเกือบล้าน นี่คือโจทย์แรกนะครับที่ผมต้องทำให้ได้1 ล้านอัตราในงาน Job Expo Thailand อันดับที่2คือ โจทย์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบมาให้คือ น้องๆนักศึกษาจบใหม่ ซึ่งทุกคนกังวลเหมือนท่านนะฮะเหมือนทุกท่านสื่อมวลชนหรือทุกคนที่อยู่ในที่นี้ เราก็มีลูกมีหลานถูกไหมฮะลูกหลานเราจะจบปริญญาตรี ยังมองไม่ออกว่าลูกหลานเราจะมีงานทำไหม เพราะที่ผ่านมา เฉพาะคนที่มีงานทำอยู่แล้วก็ตกงานอยู่ถูกไหมครับนี่คือโจทย์ที่ยากมากเหมือนกัน แต่สิ่งที่แก้ปัญหาได้ นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมนำเสนอผ่านศูนย์บริหารการเศรษฐกิจซึ่งเขาเรียกศูนย์สบส ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ผมเสนอโครงการ Co-payment รัฐจ่ายครึ่งหนึ่งช่วยเหลือน้องๆจบใหม่ เอกชนผู้ประกอบการจ่ายครึ่งหนึ่งเช่น เงินเดือน 15,000 บาทน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่ 3-4 แสนคน ให้เข้าสู่โครงการ เราต้องเอาน้องๆเหล่านี้เข้าสู่ระบบการจ้างงาน เพื่อให้เขาแบ่งเบา ภาระแบ่งเบาค่าใช้จ่ายคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมครับแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ ของน้องๆนั้นมีความรู้สึกชื่นชมแล้วก็ปลื้มใจที่ลูกได้ทำงานนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งกำชับให้ทำแพลตฟอร์ม Big Data สำหรับกระทรวงแรงงานขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ศูนย์อำนวยการแรงงานแห่งชาติซึ่งผมตั้งศูนย์อำนวยการแรงงานแห่งชาติแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ขึ้นมาโดยเอาแพลตฟอร์ม ไทยมีงานทำใช้ชื่อคำว่าไทยมีงานทำ มาใช้ในการแก้ปัญหา การว่างงานและจะพัฒนา ให้เป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่เท่ากับประเทศสิงคโปร์หรืออเมริกานะครับตอนนี้เรากำลัง ให้ท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับท่านสุทธิแล้วก็ท่านอธิบดีกรมจัดหางานได้วางแผนพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ให้เทียบเท่ากับ สิงคโปร์หรืออเมริกาซึ่งต่อไปการหางานหรือน้องๆจะทำงานหรือบริษัทจะหาคนทำงานให้ใช้แพลตฟอร์มยักษ์อันนี้เลยผมอยากจะกราบเรียนนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ไปถึงน้องๆนักศึกษานะครับที่จบใหม่ 3-4 แสนอัตราหรือที่จบไปแล้วประมาณอายุไม่เกิน25 ปีนะครับถึงจบไปแล้วก็จริงนะบางท่านจบ22 23แต่อายุไม่ถึง25 ปี อยากจะเชิญชวนนะครับมาร่วมงาน Job Expo Thailand 2020 ที่ไบเทคบางนาวันที่ 26 วันเสาร์ที่ 26 กันยายนนี้ 27 28 นะครับซึ่งจะมีบูธร้านค้าต่างๆรวมแล้วเกือบ 700-800 บูธแล้วมีนิทรรศการต่างๆนะครับเราอยากให้มาที่งานเพื่อมาดูบรรยากาศบริษัทที่เราอยากทำงานว่า วิดีทัศน์ที่เราดูเนี่ยบริษัทบรรยากาศเป็นอย่างไรเห็นภาพจริงน้องๆจะได้มาทำงานแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอยากอยู่บริษัทนี้นะตรงนี้ใกล้บ้านเรานะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยนะฮะ